ทำไข่ชะอมทอดที่แฟนชอบ ทุกคนวันนี้แฟนผมไม่สบายนะครับ ก็เลยผมตัดสินใจว่าต้องทำอาหารที่แฟนชอบ ก็คือไข่ชะอมทอดน้ำพริกกะปิแกงส้มไข่ชะอมนะครับ ผมซื้อชะอมมา4มัดนั่งแกะใบชะอมอย่างเดียวก็ใช้เวลา1ชั่วโมง2ชั่วโมง แล้วก็ใช้ไข่ก็เกือบ10ลูก ทุกคนคิดดูนะครับวันนี้ผมตั้งใจแค่ไหน ผมรู้จักไข่ชะอมทอดเพราะว่าแฟนนะครับ ตอนเราเริ่มอยู่ด้วยกันแฟนผมมาชอบซื้อไข่ชะอมมากิน วันนั้นผมกินกับน้ำพริกกะปิตกใจมากนะครับทุกคนอร่อยมาก ตั้งแต่วันนั้นอ่ะวันไหนผมไม่อยากกินข้าวหรือว่าไม่สบายนึกถึงน้ำพริกกะปิกับไข่ชะอมตลอด วันนี้มีไข่ชะอมเยอะใช่ไหมครับ ต้องทำแกงส้มด้วยนะ ผมตั้งใจใส่กุ้งเยอะด้วย นี่เสร็จแล้วนะครับทุกคนเมนูที่แฟนผมชอบและผมชอบด้วย ช่วงนี้ผมชอบกินอาหารบ้านๆแบบนี้นะ กินแล้วก็ไม่ห่วงอ้วน แล้วก็รู้สึกท้องสะอาดนะครับ อธิบายอย่างนี้ได้หรือเปล่า ทุกคนผมไปหาอะไรกินแล้วนะหิว